วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox แบบ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครถัดไปเลยนะครับใน Star Pass นั่นก็คือนี่เลยครับผม Sasuke นะครับใน Star Pass แบบพรีเมียมหรือว่า Star Pass Plus นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนดีกว่านะเออก็ให้เรานั้นไปที่ Star Pass ของเรานะครับ กดที่นี่นะครับแล้วกด use นะครับ คราวนี้มันก็จะบอกว่า unlock แล้วนะครับทุกคน คือ Star Pass เนี่ยตอนนี้มันน่าจะมีหลงเหลืออยู่นะสำหรับ Star Pass ที่สามารถเทรดได้นะครับ คือปัจจุบันนะครับผมในตู้ Z เนี่ยมันมี Star Pass เข้าเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ว่ามันจะเป็น Star Pass ถ้าเราสุ่มได้นะ มันไม่สามารถเทรดได้นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับ Star Pass มันจะมีแบบเทรดได้แล้วก็เทรดไม่ได้นะ คือถ้าอยู่ในตู้ Z ตอนนี้ปัจจุบันคือเทรดไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครเคยสุ่มตอนที่มันเทรดได้ตอนนี้ก็คือสามารถหาซื้ออ่าหลาย ๆ คนได้นะเออแบบเทรดได้นะครับทุกคน ในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะขอรีวิวเลยดีกว่าสำหรับ Sasuke ร่าง Early หรือว่าตอนเด็ก ๆ เลยนะครับ ก็เป็นคู่กัดกันเลยนะ อันนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะไปลุยเลยนะฮะตอนนี้ Star Star Pass Star Pass ผมนั้นเอ่อยังเวลสี่อยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดไปเลยดีกว่าอุ้ยอันนี้โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้นะครับ วิธีการฟาร์ม อี เอ็ก พี Star Pass เนี่ยครับก็แค่ทำ quest แค่นั้นเองนะครับ เหมือน อาร์ วี นะครับ Warrior Pass อะไรอย่างงี้ ขออนุญาตใช้ไปเลยครับ อยากรู้ว่าเราจะได้อะไร โอ้โหไม่อืมโอเค ช่างมันนะครับ ตัวละครนี้ โอ้ไม่มาครับ รีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับ Sasuke นะครับ ห้า ดาวของเรานะครับผมนี่ฮะ Sasuke ร่างนี้ และแน่นอนครับเวลหนึ่งของ Sasuke นะครับ damage อยู่ที่ สองพัน นั่นเองนะครับ มีคาตาโคลี่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ระยะ หกสิบเจ็ด วิโจมตีหนึ่งทีไม่มีท่านะครับ เป็น ห้า ดาวนะครับ เราจะทำเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ให้ดูเลยแล้วกันนะครับทุกคน ขออนุญาตนะ ก็คิดว่าน่าจะ damage น่าจะเยอะอยู่แหละนะครับ ไป นี่ครับเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ใช้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัว วู้เรียบร้อยครับ damage อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ขออนุญาตรีอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าเราต้องรีอีกรอบไม่งั้นมันจะไม่เห็นนะไปที่อันนี้ อันนี้ อันนี้ นี่ครับผม damage อยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ส่วนนารูโตะก็คือเท่ากันเลยนะ แต่ category ของ Sasuke เนี่ยเยอะๆกว่านะครับ เอ่อ Sasuke ก็เป็นตัวยืนพื้นเหมือนกันนะ นี่ครับ เวลาเราขึ้นไหลก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ใช้เงินแค่ หกร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่านารูโตะเนี่ยมันแพงนะครับมันแพงขึ้นมานิดนึง ไม่ไม่นิดนึงก็เท่าหนึ่งสองเท่าของ Sasuke เลย โอเค เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ Sasuke นะครับผมอยากให้มันติด Black Flame นะครับทุกคนเหมือนกับ Zero Two นะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับก็ Element มาเลยครับ Let's go นะครับ Sasuke ของเรานั้นใช้เงินแค่หกร้อยห้าสิบนะครับโจมตีเดียวเป็นคุไนเหมือนกับนารูโตะเลยครับ แอนิเมชันก็เหมือนเป๊ะเลยนะ ปาคุไนแค่นี้เองนะครับโอเคมาอัพเลยครับใช้เงินโอ้โห โอเคโอเคนารูโตะมึงนารูโตะมึงใช้เงินแค่นิดเดียวนะครับแต่ Sasuke วางปุ๊บใช้เงิน หนึ่งแสนครับเป็นตัวละครท้ายเกมนะครับ หนึ่งแสนครับ damage เพิ่ม ห้าหมื่นสามพัน ก็ยังคงเป็นตีเดี่ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ damage เยอะขึ้นอ่ะแค่นี้นะครับต่อมาครับ สองแสน ครับแล้วก็ระยะเพิ่มสิบ damage เพิ่ม หนึ่งแสนเจ็ดพัน ครับเป็น Fire Attack เผาแน่เลยเผาใช่ไหม เผา ไม่เผาเอาจริงดิฮัลโหลมึงมึงแพงมากๆแต่มึงไม่เผาโอ้ my god โอเคไม่เป็นไรครับถ้ามันไม่เผาก็น่าจะได้แค่นี้แหละนะฮะโอเคอัพต่อครับใช้เงิน สองแสนห้าหมื่น damage เพิ่มแสนห้าครับ เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โหไม่เผาจริงๆนะครับ ต่อมาครับใช้เงิน สามแสน ระยะเพิ่มสิบห้า damage เพิ่ม สามแสน ครับผมทุกคนแล้วก็ Lightning Strike นะครับเป็นน่าจะพันปักษานะ โอเคตีเป็น Circle ครับทุกคน ตีเป็น Circle ครับ ไป โอ้ไม่ติด ไม่ติดไอ้นี่นะครับทุกคนแต่ว่าก็ ถือว่าน่าจะได้อยู่ละมั้งโอเคต่อมาขั้นสุดท้ายครับทุกคนขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงินทั้งหมด สี่แสน damage เพิ่ม ห้าหมื่นหกพัน เฮ้ย ห้า ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เออไปโอ้เป็นตี เดี๋ยวนะมันไม่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่น่าจะช็อตหน่อยนะแป๊บหนึ่งก็ได้แบบว่า paralyze แบบว่าเดินช้านิดหนึ่งอะไรก็ได้เอฟเฟกต์ใหม่อะไรเงี้ยให้มันคุ้มค่าหน่อยอันนี้เป็นตัวละครท้ายเกมนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีฟาร์ม damage ตัวละครนี้ก็น่าจะฟาร์มได้แต่ผมคิดว่าตัวละครนี้ไม่ค่อยคุ้มในการเล่นสักเท่าไหร่นะผมแนะนำว่าให้รอหกดาวหรือเจ็ดดาวนะครับเก็บไว้เฉยๆก็ได้ไม่ต้องรีบปั้นนะครับอ่าประมาณนี้นะ damage ก็ผมว่าเฉยๆระยะก็ กลางๆเลยเฉยๆเลยนะครับเจ็ดวิคือนานไปหน่อยด้วยนะครับไม่ค่อยคุ้มนะในการเล่นแนะนำว่าไม่ต้องเอาไปเล่นนะรอทำหกดาวเจ็ดดาวเลยนี่คือ Sasuke นะครับทุกคนแอนิเมชันสวยนะแอนิเมชันสวยดีเลยแหละแอนิเมชันดีเลยเดี๋ยวขออนุญาต buff เลยแล้วกันนะครับนะครับเป็น Star Pass Ultra นะครับใครที่จะใช้โอเค damage อยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับประมาณนี้วงก็ประมาณนี้นะเอ้ยแต่วงเนี่ยคือถ้าเล่นมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับทุกคนมันมันแพงไปนะเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยใช้อ่าล้านสองนะผมแนะนำว่าไปเล่นพวกตัวละครอื่นดีกว่าพวกหกดาวน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่านี่แค่ห้าดาวเองนะครับทุกคนนี่ Sasuke ห้าดาวนะครับถ้าสมมติว่าเป็นหกดาวมันจะเก่งขนาดไหนใช่ไหมเออก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว Sasuke ของเรานะครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเท่านี้แหละนะครับ Sasuke มันไม่มีอะไรครับเป็นตัวละครท้ายเกมนะครับแพงมากๆแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มในการเอาไปเล่นเท่าไหร่แนะนำว่ารอหกดาวครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย